สวยสิบสามบาทดอกนี้ เอ้า ชนะ หมุนฟรีสิบครั้ง คืออะไรครับเนี่ย ไม่ได้อะไรวะ แล้ว scatter scatter เป็นรูปอะไรผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ ผมว่าเป็นรูปหนูแน่เลย
Everybody get your fucking hands up.
วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกม Magic Kitty กันอีกแล้วนะครับนะ เกมนี้ผมไม่เคยเข้ามาเล่นนะ มาจะเป็นครั้งแรกนะ วันนี้ ที่ผมจะลองเข้ามาเล่นดูนะครับ สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นั่นเอง ขอดูหน่อยสิจ๊ะ แมวเหมียว มี bet เท่าไหร่บ้าง bet สามบาทมีไหมไอ้เชี่ย bet ขั้นต่ำห้าบาทเพื่อน ซื้อไม่ได้ครับผม bet ขั้นต่ำซื้อไม่ได้ เราจะหมุนเป็นลองดูธรรมดานะ เฮ้ย อุ้ย อ่า เอาเรื่องว่ะ ร้องเป็นแมวเลยเพื่อนนะ เกมนี้ผมว่าเหมาะสมกับผู้หญิงมากกว่านะเพื่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ bet ห้าบาท เฮ้ย ดูดิ ได้เรื่องอยู่นะเพื่อนนะ มา อืมสองตัวก็จ่ายเหรอ โหย มา อ่า ได้เล่น ได้เล่นครับผม มา สวย อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ทุนสามร้อยดูดิไปตามล่าหาโบนัสได้ไหมวะ แม่งเบรกขั้นต่ำห้าบาทอะเพื่อน มา ได้อยู่นะ สามบาทไป ไป เอ้ยเฮียเริ่มเกลือเลยเฮ้ยเพื่อน เอ้ย มา เออ สวยสิบสามบาทดอกนี้ เอ้า ชนะ หมุนฟรีสิบครั้ง คืออะไรครับเนี่ย ไม่ได้อะไรวะ แล้ว scatter scatter เป็นรูปอะไรผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ ผมว่าเป็นรูปหนูแน่เลย เออ มา มาพบกับระบบ Sticky Wire นะครับ เป็นระบบ Wire Lock นั่นเองนะครับ Sticky Wire นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเค มา ทำไมได้น้อยจังวะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมได้น้อยวะ เออ บึ้ม มา โอเค ห้าแถวนะ มา อือหือ ห้าแถวอีกแล้ว มา โอ้โห ไป ไป ได้มาร้อยกว่าบาทเลยนะ โอ้โห สรุปผมได้เท่าไหร่วะเนี่ย มีแต่ตัวถูกๆกับเพื่อน ได้มาแค่ร้อยสี่สิบบาทเองนะ เออ ไม่คุ้มว่ะ จ่ายน้อยมาก หรือว่าเบ็ดผมน้อย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดูตารางการจ่ายก่อนดีกว่านะ อ๋อ scatter คือตัวนี้นะครับนะ เป็นรูปหนูที่กำลังอาถือขวดยานะครับ ผมว่าแล้วทำไมตัวนี้เข้าแค่สามตัวมันเข้า free game มา สวย มา ผมชอบเสียงตอนที่มัน spin อะ มันเสียงมันเหมือนแบบ เปิดฝาขวดนะ เปิดฝาขวดน้ำอารมณ์อะ มา มา อุ๊ย มา โอ้โหเข้าทุกดอก จังหวะนี้เข้าทุกดอก ไป ไป แต่พูดถึง scatter ลงง่ายอยู่นะ คือผมเล่นแป๊บเดียวลงเลยอะ ผมก็มาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ เออ มา ได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ วันนี้มารีวิวเกมเฉยๆนะครับ แต่พูดถึงเกมภาพมันสวยมากนะ ก็ไม่แพ้ในค่าย พี จี อ่ะ มา สงสัยต้องย้ายค่ายมาเล่น เอส จี แล้วมั้ง ไป ได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสครับผม แต่ดูทรงจะหมดแล้วนะ ไป อุ๊ย ดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ย เข้าอีกแล้ว เข้าโคตรบ่อย ทุนสามร้อยเข้าสองรอบติดเลย เกินไปอะเปล่านะโกงแบบนี้ พี จี จะอยู่ยังไงล่ะครับน้อง เออ วายมาแถวกลางอะที่วายอะ แม่งเอ้ยวายไม่มีแถวกลางเลยนะ เออมาต้องงี้ สวย อือหือสามสิบสี่บาท มา บึ้มไปโอ้ยที่ดอกนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย สี่สิบเจ็ดบาท ได้อยู่ได้อยู่ ได้เรื่องเลยแหละเพื่อน อุ้ยดอกนี้ไม่กวาด สวย บิ๊กชนะครับผมเพื่อน โอ้โห จะได้ทุนคืนหรือเปล่า นะถ้าได้ทุนคืนคือผมเลิกเลย ได้มาแล้วร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ มาจัดไป ไอ้บิ๊กชนะอีกแล้ว สวย เออ จัดจ้านในย่านนี้เลย สองร้อยแล้วเพื่อนผมว่าผมได้ทุนคืนด้วยนะ มา เผื่อๆจะแถมกำไรนิดหน่อยด้วยนะ มา สวยเลยเพื่อน ได้นิดได้หน่อยผมก็เอานะจังหวะนี้ มาอุ้ยดอกนี้วายเต็ม บึ้ม มาดิครับดอกนี้เจอวาย เจอวายเข้าไป เน้นๆเลยนะ ร้อยสี่บาทอะเพื่อน เฮียได้มาสามร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ